อุ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้น่าจะหัวโมงอืมแตกไปสองครับผมสวยสวย โอเคผมอุลติก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะฮะมาเป็นสายบัตรสีฟ้านั่นเองนะผมสำหรับโมเดลเนี่ยผมว่าให้สิบเต็มไปเลยนะผมค่อนข้างทำออกมาดีเลยนะฮะโอเคครับมาดูที่ skill หนึ่งกันดีกว่าครับผม skill หนึ่งก็คืออุลส์กันนะผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะกลางผมในขอบเขตที่กำหนดนะผมหลังจาก skill ทำงานเนี่ยจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในแล้วเวลาที่กำหนดนะฮะต่อมามาดู skill สองผมฉันบอกให้รอตรงนั้นไม่ได้ยินหรือไงยะนะฮะเหมือนจะเอามาจากอนิเมะเลยนะผมพุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลและซัดปลิวศัตรูนะครับผมหลังจาก skill ทำงานเนี่ยจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในเวลาที่กำหนดนะฮะเมื่อถึงเลเวลห้าเนี่ยจะเพิ่มผลลดพลังป้องกันอีกด้วยนะครับผมโอเคครับต่อไปมาดูที่คุณสมบัติกันบ้างนะผมเมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในระหว่างการเพิ่มพารามิเตอร์จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะไม่เสียการทรงตัวนะผมในเวลาสั้นนะเป็นเวลาหกวินาทีนะแล้วพลังป้องกันเนี่ยจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีนั่นเองผมไม่แสดงผลซ้ำนะฮะหลังเกิด skill หนึ่งเนี่ยจะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มแล้วก็ไม่โดนซัดปลิวด้วยผมในระยะเวลาที่กำหนดนะผมตอนที่โจมตีปกติครั้งที่สามเนี่ยจะเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูนะผมตอนที่สร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติครั้งที่สามเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะหมดสตินะผมในเวลาสั้นนะฮะเป็นเวลาสามวินาทีนะผมด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วความเสียหายจาก attacker เนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะย่นเวลาผลของสถานะผิดปกติที่ได้รับเนี่ยจากศัตรูเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมโอ้โหสุดยอดเลยฮะความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมจะ reset เมื่อโดน เค โอ นะฮะและฟื้นฟูพลังชีวิต อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี attacker นั่นเองนะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม let's go โอเคผมมาที่แมตช์แรกนะครับผม จะเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยนะผม เพราะว่าผมอัดคลิปอัดเสียงในคอมเลยนะครับผม ก็อาจจะดูแบบเอ่อผิดหูผิดตาไปบ้างแล้วต้องขออภัยด้วยผมภาพอาจจะไม่ค่อยชัดด้วยนะ แต่ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับผมโอเค ไอ ดี นี่เป็น ไอ ดี ที่ผมจะแจกนะผม ผมจะย้ำทุกคลิปเลยนะว่า ไอ ดี นี้ผมจะเป็น ไอ ดี ที่จะแจกนั่นเองนะผม ก็คือรอเพชรใน ไอ ดี นี้หมดก่อนนะฮะ ก็รอตู้ต่อไปมาก่อนนะผม แล้วผมจะทำคลิปสุ่มโดยใช้ ไอ ดี นี้ในการสุ่มนะฮะ พอเพชรหมดแล้วเนี่ยก็จะแจกเหมือนเดิมเลยนะผมก็รออ่าร่วมกิจกรรมกันได้นะผม โอเค ฝั่งนู้นเหมือนจะมีคนอยู่นะ เหมือนจะมีบอทบ้างแหละแต่ว่าก็มีคนอยู่เหมือนกันนะผมอุ้ยน่าจะมีคนสักโอ้มีคนสี่คนเลยปะเนี่ย เพราะปกติแล้วเนี่ยไอแมชอ่าเวลแปดสิบทุกตัวละครเนี่ยมันจะมีบอทมาบ้างนะผมแล้วมันจะใช้ตัวละครซ้ำกันนั่นเองนะฮะ แต่ว่าแมตช์นี้ก็ไม่แน่ว่าจะอาจจะเป็นคนก็ได้นะผมโอเคยังไงทาชิงิอือหืออุ้ยโอ้เพื่อนเรา <laughs> ติด speed ไปแล้วแล้วก็ปึ้งติด speed ตามเพื่อนไปเลยยังไงโดนด้วยนะผม โอเค แล้วยังไงต่อเล็งเป้าแล้วก็อืมหัวโมงไป ผมว่าอุลติเนี่ยเป็นตัวละครที่อุ้ย เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะตีเร็วเลยนะครับผมแล้วก็ เออมันแบบมีประโยชน์เยอะเลยนะแล้วก็หัวโมงไปอืมโดนไปฮะกราฟ โอเคจังหวะนี้เราลงไปข้างล่างก่อนนะผม โอเคแล้วก็พุ่ง อืมแตกไปฮะไม่รู้โดนได้ไงเนี่ยคือมันโอกาสโดนมันยากอยู่นะผมว่ามันแบบซิกแซกซ้ายขวาเราต้องแบบกะจังหวะดีๆนะ โอเคจังหวะนี้ควีนมาเหรอเรา หลบมาก่อนเดี๋ยวมันโดด โอเคอุ้ยโอ้โห ซัดมาโดนซัดมาข้างล่างนะผมมีเมาโก้อยู่นะเวลาแอบดึงธงไปฮะอุ้ยเมาโก้กลับมาเราโดนหนึ่งที่เอาแล้วก็พุ่งชนโดนไหมโดนนะผม โอเคเรารอจังหวะเมาโก้ฮะแล้วก็หัวโมงไปเออแตกเรียบร้อย <laughs> ไม่อยากจะอ่านชื่อท่าเท่าไหร่มันอ่านยากอ่ะเอ้ยควีนเหรออุ้ยเห็นเนื้อแล้วเห็นเนื้อนี่ไงตีควีนก่อนให้หัวโมงหัวโมงโอ้โหพลาด โอ้ หัวโมงไม่โดนมันดอทไปก่อนนะ โอเค <laughs> คือผมจะบอกว่าอุลติไอ้ skill พุ่งมันเนี่ยเหมือนแบบเหมือนแบบเป็นสายวิ่งเลยนะมันมันเร็วมากเลยแล้วมันก็ไกลมากด้วยนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจเลยนะไอ้ตัวนี้แต่ว่าข้อเสียเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่การแบบคือมันเปราะไปหน่อยนะผมว่า คือแบบโดนโรเจอร์โดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออม่องเท่งมาเลยนะครับผมแต่ว่าอ่าถ้าเจออาคาเนี่ยคือไอ้ skill แบบ อ่ากรีดร้องของมันเนี่ยหัวโมงเนี่ยก็คือน่าจะจัดการอาคาได้อยู่หมัดเลยนะครับผมกราฟไปฮะโดนไหมผมกราฟ โอเคควีนเหรอควีนเหรอเรา หัวโมงมันมันหัวโมงหรือมัน <laughs> มันทำอะไรวะผมก็ดูไม่ออกอะโอเคเอ้ยโดนควีนนะผมตอนนี้ โอ้ยหลบมาก่อน ยังไงควีนตีตีด้วยความเร็วอือหือ ยังไงพุดดิ้งพุดดิ้งเหรอพุดดิ้งโอ้โหพุดดิ้งโอ้ย หลบมาก่อนนะพุดดิ้งพุดดิ้งจนมุมพุดดิ้งเอ้ยตีแรงนะเนี่ยคือมันตีเร็วเนี่ยมันมันตีเร็วจนแบบโอ้โหแบบ เร็วจนเวอร์ <laughs> โอเคพุดดิ้งแตกไปนะครับผม ผมว่ามันดีตรงตีเร็วเนี่ยแหละฮะ คือแถมยังแบบมันเอาหัวโหม่งแล้วศัตรูด้วยติดสถานะอีกต่างหากนะครับผม การโจมตีของมันนะฮะแล้วก็หัวโหม่งเรียบร้อยฮะ ควีนแตกไปครับผม โอเคเรายึดธงกลางให้ได้นะครับผมตอนนี้เราโอ้โหไม่ทันว่ะมาขัดไม่ทันนะผมแล้วก็เอ้ยพุ่งชนไป โอ้แพ้เนี่ยเออเพื่อนดึงธงไม่ทันแน่เลยผมโอ้ส่งยิ้มมาอย่างนี้ก็กูจ็อบไปฮะ โอเคตาแรกก็แพ้เลยนะผมแต่ว่าเออมาโชว์ skill ให้ดูเฉยๆนะฮะโอเคครับแมตช์ต่อมาเป็นด่านบาราติเอนะครับผม ก็ฝั่งนู้นน่าจะโอ้โห โอ้น่าจะบอททั้งสี่ตัวเลยนะผมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับอุลตินะผมผมว่าคนที่รออุลติกับเพจวันเนี่ยมีคนรอเยอะมากเลยนะผม ก็ขอให้สุ่มกันได้นะผมไหนๆมันก็มากันแล้วนะ คือหลายๆคนก็คิดเหมือนผมเลยนะว่าไอ้ตู้อุลติกับเพจวันเนี่ยมันวันเวลามันเหลือแปลกๆนะเหลือแค่ไม่กี่วันเองนะผมสิบกว่าวันเองนะฮะ ก็ไม่แน่ว่าตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะผมก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะเป็นมาโก้ก็ได้นะผม โอเคเริ่มเกมมาโหเจอเอสสามตัวแบบนี้แล้วก็ <laughs> โอ้สายโล่จ๋าๆเลยฝั่งนู้นโอ้โหบอทนะผมทีมเราก็ได้จะมีบอทอีกสักตัวหนึ่งนะผมแต่ว่าอุลติทีมผมน่าจะเป็นคนนะฮะ โอเคเราก็ พุ่งเลยแล้วกันอือนี่ไงโอ้โหมันเหมือนแบบล็อกหลบอะล็อกหลบศัตรูเลยอะแบบไม่โดนเลยผมโอ้ยโอ้ยยังไงล่ะอืมตามมาทำไมตามมาทำไมแล้วก็ ดอมาหนึ่งทีโอ้โหมันล้มอยู่ฮะแล้วก็ตีตีปกติอุ้ยมันดอได้โอเคผมดอลงมาหนึ่งทีสวยตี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 หัวโมงอ่าติดมือนะติดมือ เราดึงธงเลยจังหวะนี้ยังไงมีคนมากลัวไหมโอ้โหกูสั้นเหมือนเดิมโอ้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันบอดนะเว้ยมันบอด โอเคผมการจังหวะดีก็ตีอุ้ย มัน perfect dodge ผมโอ้ย อุ้ย อ๋อ ตายแล้ว ตายแล้วจบแล้วแพ้บอทเลยเอ้ยพุ่งชนไปก่อนนะพุ่งชนไปก่อนมันโดนไหมไม่โดนนะผมโอเคแต่เพื่อนเราเก็บมันไปนะ จังหวะนี้เราดึงธงเลยนะผมโอ้โหโซโล โอ้ยอุ้ยโดนโซโลโดนโซโลฟันเออไม่ได้ละไม่ได้โอเค จังหวะนี้เราหัวโมงไหมอืมแตกไปสองนะผมเอสเหรอเอส เอ้ยโดนจนได้เป็นผมเผลอ dodge ผิดไปนะ โอเคลืมไปว่ามันเป็น bot เราดึงธงเลยนะผม โอ้โหเอสกี่ตัววะเนี่ย perfect dodge มาหนึ่งทีผมแล้วก็พุ่งชนเอ้ยน่าจะโดนนะโดนโดนโดนตัวหนึ่งนะผม โอเค เรา dodge มาแล้วก็ไปตีด้วยความเร็วแสงเอ้ยยังไงฮะ โอเคเพื่อนเราสวยฮะเพื่อนนั้นจะเป็นคนแล้วแหละ เราดึงธงโอ้โหดึงไม่ได้ perfect dodge มาหนึ่งทีแล้วก็ตีต่อตีตีอุ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้น่าจะหัวโมงอืมแตกไปสองครับผมสวยสวย เออแล้วก็พุ่งชนไปฮะไม่โดนนะผม โอเคเราตีธรรมดาก็ได้ฮะตีธรรมดา โอเค เราหลบมาก่อนยังไงมันเริ่มมาแล้วอุ้ย เฮ้ย ตีตีตีอืมหลบมาหนึ่งที โอ้โหเอส ผมโดนบอทลุมเหรอเนี่ยอืมอุ้ยมันเร็วเนี่ยผมผมอย่างที่ผมบอกคือมันเร็วมากเลยเนี่ย skill เนี้ยเหมาะกับการเป็นสายวิ่งมากเลยเนี่ย อุ้ยล้อมึงทีโอ้โหมันดึงธงเราฮะ จังหวะนี้เราเตรียมหัวโมงเลย โอ้โหมันไปก่อนนะผมเราก็ดึงธงเลยแล้วกัน โอเคเพื่อนเราน่าจะอ่าเอาเพื่อนเราตายแล้วนี่หว่า เดี๋ยวแต่เรานะฮะ ไอเอ่ออุลติทีมเรานะผม โอเคหัวโมงแตกครับผมเรียบร้อย skill มันกว้างนะผม แล้วคืออ่าอาคาเวลาไปในอมตะนะผมแล้วมันโดน skill นี้ไปนี่คือแบบอมตะหมดเลยนะ โอเคตอนนี้สี่หนึ่งแล้วนะผมน่าจะชนะชนะใสๆแล้วนะผม โอเคเรียบร้อยครับผมแล้วก็พุ่งโชว์ไปหนึ่ง step นะครับผม โอเคครับก็ชนะไปนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับอุลตินะครับผมสำหรับคนที่ชอบเนี่ยก็สุ่มเลยนะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งทีเดียวเลยนะผมค่อนข้างจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแก้ทางอาคาได้เลยนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเปาะเอาเรื่องอยู่นะผมแต่ว่าไอ้แล้วก็ไอ้ skill พุ่งมันนะผมว่ามันก็ควบคุมยากนะแต่ว่าข้อดีมันก็คือมันเร็วมากเลยนะแล้วก็การตีธรรมดาของมันเนี่ยก็ค่อนข้างจะเร็วเหมือนกันนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม